สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระเอือ สระเอือ สระเอือ สระเสียงยาว มีสระเอข้างหน้า สระอือบนพยัญชนะและตัวอตามหลัง ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระเอือ เจือ จอเอือ เจือ เดือ ดอเอือ เดือ เตือ ตอเอือ เตือ เบือ บอเอือ เบือ เคือ คอเอือ เคือ เงือ งอเอือ เงือ เทือ ทอเอือ เทือ เฟือ ฟอเอือ เฟือ เถือ ถอเอือ เถือ เฝือ ฝอเอือ เฝือ เสือ สอเอือ เสือ เรือ รอเอือ เรือ ฝึกอ่านประโยค มะลิดูเรือ ตาสีเจอเสือ อามีมะเขือ ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ